ครับผมเจอยู่บางคลานจังหวัดพิจิตรครับ
เสารีโมทครับแนะนำให้ตั้งแบบนี้ นะครับสัญญาณจะออกไปดีที่สุดจะได้จะไปได้ไกลที่สุดนะครับสัญญาณภาพก็จะชัดเจนที่สุดนะครับพิกัด จี พี เอส มาไหมตรงนี้นะครับพิกัดพิกัด จี พี เอส ตอนนี้ความคลาดเคลื่อนไม่เกิน สามจุดห้า เมตรรอสัญญาณดาวเทียมวันนี้จะสอนพี่คือหนึ่งวาดแปลงด้วยการเดินสองวาดแปลงด้วยการบินนะครับคือใช้ตัวลำไปบินจิ้มจิ้มจิ้มตามจุดการวาดแผนด้วยการบินเนี่ยอยากจะให้พี่ฝึกบินให้มันคล่องก่อนยกขึ้นเดินหน้าไปซ้ายไปขวาเอาให้มันได้ตามใจเราเราไม่หลงอ่ะไม่หลงทิศนะครับวันนี้เราก็จะมาวางแผนการบินหรือว่าสร้างแบบสนามด้วยการเดินรีโมทเอารีโมทเนี่ยไปเดินตามจุดข้อดีของการเอารีโมทไปเดินตามจุดก็คือเราได้เดินไปเห็นว่าตรงที่เราจะปล่อย Drone ไปเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างพอเราเปิดหน้าแรกขึ้นมาเชื่อมเน็ตให้เขาเรียบร้อยให้เรากดแผนสนามครับเราก็จะเดินไปแล้วก็ไปจิ้มจิ้มจิ้มตามตามมุมหักเลี้ยวต่างๆและอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะไปจิ้มสิ่งกีดขวางก็คือกระท่อมนะครับเดี๋ยวเราไปเดินนะครับให้เราดูเริ่มจากมุมครับเดี๋ยวเราปักเป็นสามจุดก่อนแล้วกันพี่ปักจุดแรกตรงนี้ครับเห็นสัญลักษณ์ข้างหลังเขียนว่า ซี สอง นะครับพี่ ซี สอง คือตรงนี้ครับ ซี สอง ตรงนี้คือ ซี หนึ่ง โอเคไหมพี่จะกดตรงนี้ก็ได้หรือพี่จะกดที่หน้าจอก็ได้อ่ะ ครับผมเขาจะบอกว่าตอนนี้เพิ่ม waypoint สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรงก่อนถึงกล้องแล้วก็กดอีกทีนึง หลังจากที่เราเดินถึงเส้นตรงเสร็จปุ๊บเรายังเหลือจิ้มอีกหนึ่งจุดคือสุดสุดขอบเส้นตรงพี่ก็จะได้แปลงนานะครับที่ครบเป็นรูปเรียบร้อยจุดต่อไปที่เราต้องบอกเขาคือจุดที่เราจะเอา Drone เนี่ยวิ่งออกไปทำงานครับ calibration point ครับ แล้วก็บอกว่าเขาจะบอกว่าอธิบายว่าจุดนี้เป็นจุดสอบเทียบ เวลาอันนี้พอดีกลางแล้วแต่ว่าก่อนพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะกางแขนบนก่อนแล้วค่อยกางแขนล่างวิธีล็อกแขนก็คือดันเข้าไปให้กินเกลียวแรกแล้วก็หมุน นะครับหมุนไปเรื่อยๆครับเกลียวเกลียวมันจะเป็นเกลียวหยาบนะครับพี่ก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นสีขาวหรือว่ารู้สึกตึงมือนะครับ เราจะเปิดแบตเตอรี่นะครับให้พี่กดกดสั้นกดยาวจังหวะหนึ่งแล้วปล่อยแล้วก็สองกดแช่ไว้จนกว่าจะมีเสียงดังกดนะครับ โอเคปล่อยครับ นะครับก่อนที่เราจะเอาตัวลำขึ้นนะครับให้เรายืนห่างจากตัวลำประมาณ สามถึงห้า เพื่อความปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะครับ
เมื่อก่อนจะใช้ฉีดแบบดึงสายครับแล้วก็ หลังๆเริ่มใช้คนสะพายหลังตอนแรกรับจ้างคนที่เขารับจ้างมาฉีดก่อนก็รอบแรกบินออโต้ก็รู้สึกว่าดีครับทั่วดีแมลงตายดีครับรอบหลังนี่เขาบินแบบบังคับบินรู้สึกว่าไม่ค่อยทั่วครับครับแล้วคราวนี้มันไม่ได้ดังใจเราก็เลยหันมาซื้อเองครับ หากใครสนใจต้องการใช้บริการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นยาคุมเลนยาฆ่าแมลงพืชไร่พืชสวนสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ เจครับ